สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Leader Insight ประจำวันศุกร์นะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 19 กรกฎาคม 2566 นะครับ เราจะมาพบกับ ดร.โชค บูลกุล กรรมการบริหาร บิซคิด บิสสิเนส โค้ชชิ่ง นะครับ วันนี้จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดของสามก๊กการเมืองไทยนะครับ ว่า จะเป็นอย่างไรต่อ ต้องยอมรับนะครับว่าเราอัดเทปล่วงหน้าตั้งแต่วันพุธ ยังไม่ทราบนะว่าทิศทางการเมืองที่ชัดเจนเนี่ย ซึ่งมีการประชุมสภาในวันพุธเนี่ยจะเป็นยังไงต่อเนื่องถึงวันพฤหัสด้วย แต่ว่า ในแง่การตลาดคงจะพอวิเคราะห์ได้ใช่ไหมครับ สวัสดีครับดร.โชคครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับคุณจิราครับ
ยังพอวิเคราะห์ได้นะ แม้ว่าจะไม่ทราบผลที่แท้จริงเพราะเราว่าอัดเทปล่วงหน้า
คือ คิดตอนนี้เวลานี้ที่เรากำลัง บันทึกเทปอยู่เนี่ยผมคิดว่าสภาเพิ่งเปิดไปได้สักพักหนึ่ง ตอนนี้น่าจะเป็นช่วงเวลาของการถกกันเรื่องของตัวญัตติมั้งคิดว่านะ
ใช่ครับ ฮะ ฮะ
ซึ่งผมว่า ส่วนตัวผมนะอันนี้เราในฐานะประชาชนจริงๆตาสีตาสามากๆสิ่งที่เรา อาจจะไม่อยากใช้คำว่าวิเคราะห์ซะทีเดียวอะแต่ว่าผมคิดว่า เราก็มาแบ่งปันมุมมองจากหลากหลายประสบการณ์โดยพยายามเลี่ยงคำว่าอคติก็แล้วกันนะ ผมคิดว่าอันนี้อาจจะเป็นประโยชน์ที่เราเอาไปคิดในเชิงสร้างสรรค์ต่อไปว่าเวลาเราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้แล้วเราน่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อเพราะฉะนั้นผมพยายามจะไม่ โอนเอียงไปฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคราวนี้
ครับ
ผมเลยไม่ได้สนใจในประเด็นว่า ใครจะเป็นนายกนะเพราะผมคิดว่าตรงนี้ ผมว่าในพรรคการเมืองเองอาจจะยังไม่ตกผลึกด้วยต่างคนต่างมีแผนนะแต่ว่า
ครับ
ผลมันจะออกมายังไงเนี่ยผมคิดว่าถึงณเวลานี้ที่เรากำลังบันทึกเทปอยู่เนี่ยอาจจะ ยังไม่มีแต่ว่าก็คงต้องงัดข้อกันไปเพียงแต่ว่าก่อนที่เราจะเข้าประเด็นเนี่ยผมว่าขออนุญาตไล่เรียงบางประเด็นที่ผมคิดว่า มันมีอะไรบางอย่างที่เราน่าเรียนรู้นะ
ครับ
ถ้าสมมติผมเป็นนักการตลาดเนี่ยเรื่องพวกนี้ ผมอยากเอามาเป็นตัวตั้งก่อนแล้วเราก็จะค่อยมาว่ากันว่าถ้าเราเป็นก๊กที่1ก๊กที่2ก๊กที่3เนี่ยแผนของเราจะไปยังไงต่อนะ
ส่วนท่านผู้ฟังนิดได้ไหมครับว่าสามก๊กเนี่ย ก๊กแรกหมายถึงก้าวไกลเอาง่ายๆ ก๊กที่สองคือก๊กเพื่อไทย
ครับ
ก๊กที่สามคือก๊ก
ครับ
เรียกว่ารัฐบาลเก่าอย่างนี้แล้วกัน
ใช่ใช่ใช่นะครับก็ อย่างที่ว่าผมพยายามเลี่ยงที่อยากจะพูดแต่อาจจะต้องมีการเอ่ยถึงบ้างเพื่อความเข้าใจนะแต่ว่า
ครับ
เจตนาของผมคือที่ไม่อยากจะใช้ชื่อ ตรงๆก็เพราะว่าเราพยายามอยากจะให้เห็นจากมุมมอง ที่ไม่พยายามไม่มีความ bias ก็แล้วกันนะแต่ว่าผมคิดว่าประเด็นที่น่าสนใจ ที่เราพยายามบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมา ในสิ่งที่เราเห็นมาในช่วงเวลา1เดือนโดยเฉพาะ1สัปดาห์ให้หลังมาเนี้ย ผมคิดว่าประเด็นแรกเลยเนี่ยที่น่าสนใจคืออย่างนี้ว่า เราเห็นปรากฏการณ์อันหนึ่ง ที่เราเห็นนักการเมือง ท่านหนึ่ง ที่แน่นอนเรา ค่อนข้าง อาจจะเป็นไปได้ใช้คำว่าเป็นไปได้ว่า มีการ มองแบบว่า เลือกข้างในการฝักใฝ่ซึ่งอันนี้เป็นธรรมชาติของมนุษย์นะเราผมคิดว่าน้อยคนมากที่จะแบบว่าไม่
อืม
พยายามอยากจะอยู่ตรงกลางจริงๆแล้วดูจากเหตุจากผลจริงๆแต่ผมว่าโดยธรรมชาติเราก็ต้องเลือกข้างว่าเราจะอยู่ข้างใดข้าง
อืม
คราวนี้ไอ้ปรากฏการณ์ตรงนี้น่าสนใจตรงที่ว่า นักการเมืองท่านนี้ในฐานะที่ มีหน้าที่ที่รับผิดชอบอยู่เนี่ยยังปฏิบัติหน้าที่อยู่
ครับ
ทันทีก็มีบุตรชายของเขา ออกมาคอมเมนต์ ซึ่งคอมเมนต์ ไปในเชิงการตรงกันข้าม กับสิ่งที่ฝ่ายเขาอ่ะ
อืม
น่าจะ คือใช้คำว่าเป็นการคอมเมนต์ ในทัศนคติที่ตรงกันข้ามกับฝ่ายเดียวกันกับคุณพ่อเขา และหลังจากนั้น ก็อาจจะมีประเด็นอะไรไม่รู้ที่คุณพ่อคงกลับไปบอกว่าให้ถอนคำพูดหรืออะไรก็ตามเจ้าตัวก็เลยออกมาแก้คำแก้คำพูดหรืออะไรก็ตามนะ
อืม ครับ
ตรงนี้ผมคิดว่ามันสะท้อนอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสังคมนี้นะ
ฮะ
ว่า คอมเมนต์แรกๆเนี่ยผมคิดว่าอันเนี้ยคือความจริงใจ
อ่า
คือเจตนาจริงๆคือความจริงใจ แต่พอพรรคพวกเราเนี่ย คอมเมนต์ไม่ได้ถูกกับพวกพ้องเราเนี่ย
อืม
เราก็จะถูก ล็อบบี้ให้ปรับเปลี่ยนคำพูด
อืม
เพราะว่าอันเนี้ยมันอาจจะส่งผลกระทบซึ่งอันเนี้ยน่าคิดนะเพราะว่าผมคิดว่า
ครับ
สถานการณ์บ้านเมืองเราวันนี้มันอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้ใช่ไหมมันไม่ได้อยู่บน ความจริงเสมอไปอ่ะนะ
มันควรจะต้องเป็นอย่างนั้นไหมครับเพราะว่าเหมือนกับว่าเราอยู่ในสังคม ในส่วนมากเนี่ยเราจะแสดงความคิดเห็นโดยตัวของเราเองทั้งหมด100%เนี่ยมันก็ไม่ได้
คือประเด็นคืออย่างนี้ไงผมว่าตรงเนี้ยสำคัญเวลาเราแสดงความคิดเห็นเนี่ย ก็อย่างที่ว่า เราถึงแม้เราจะเห็นต่างกับพวกพ้องเราแต่วิธีการใช้คำพูดอ่ะเข้าใจไหมฮะแสดงให้เห็นถึงความแตกต่างได้แต่อย่าก่อให้เกิดความขัดแย้ง
อืม อืม อืม
โดยภาษาที่เราใช้เพราะทันทีที่คุณใช้ภาษาบางภาษาออกไปแล้วก่อให้เกิด
อืม
การตีความ directly ว่าคุณเป็นเราเป็นพวกเดียวกันแต่ทำไมเรามาด่าว่าพวกเดียวกัน
อืมอืม
ซึ่งมันก็เลยจะต้องมีผู้ใหญ่กว่าที่มาปรับทัศนคติเราและให้เราเนี่ยมาบอกสาธารณชนว่าเราต้องเปลี่ยนคำพูด
อืม อืม
อันเนี้ยผมว่ามันยังไงไม่รู้นะแต่ว่า ถ้าในความหมายผมเนี่ยผมคิดว่านี่แหละคือสิ่งที่ถ้าเราอยู่ในก๊กหนึ่งเหล่าหนึ่งเนี่ยการที่เราจะเห็นต่างผมคิดว่ามันไม่แปลก
อืม
เพียงแต่ว่าการใช้คำพูดหรือการที่เราจะแสดงออกมาบน คำพูดในสังคมเนี่ย มันน่าจะเป็นคำพูดที่ ทำให้คน เห็นเฉพาะว่าเรามองเห็นในมุมที่แตกต่างแต่ไม่จำเป็นต้องไปเสียดสีเข้าใจไหมฮะเพราะว่าตอนนี้วันนี้ปัญหาใหญ่อันหนึ่งคือเราใช้คำที่มันเกิดความเสียดสี
อืม อืม ครับ
ซึ่งจริงสาระของมันอาจจะไม่ได้มากมายขนาดนั้นแต่ความที่เราใส่อารมณ์ขึ้นมามันก่อให้เกิดความแตกแยกประเด็นของผมคือตรงนี้
ครับ
แล้วก็แต่สิ่งที่คิดว่าน่าอยากจะให้เห็นคือตรงนี้ว่า กลายเป็นว่า เราอยู่ในสังคมที่ถ้าเราเห็นต่างถ้าเราเห็นต่างกับพวกพ้องเราเนี่ย เราจะถูก discredit และเราจำเป็นที่จะต้องออกมาแก้ตัวว่าเราจะไม่ขอไม่ทำอีกแล้วนะซึ่งมันเป็นคนละกรณีนะเพราะเราควรจะมีสิทธิ์ที่จะ
อืม อืม
พูดจากความรู้สึกเราจริงๆเพียงแต่ว่าก็อย่าใส่ความอคติไปบนภาษา ให้มันมากใช้เหตุใช้ผล เพราะว่าถ้าเราใช้เหตุใช้ผลแล้วเราตัดอคติออกไปเนี่ยผมคิดว่า มันจะน่ารับฟังบนเหตุผลมากกว่านะอันนี้คือความเป็นจริงของโลกใบนี้ที่ควรจะเป็นแต่ผมก็คิดว่า เรามาไกลเกินที่จะย้อนกลับไปจุดนั้นละวันนี้เราทุกคนมันอยู่บนอารมณ์และความรู้สึกที่ไม่ค่อยจะเสถียรกันสักเท่าไหร่
หรือมันเป็นธรรมชาติของคนที่อ่อนประสบการณ์พูดง่ายคนที่เพิ่งโตมานะมักจะเอาอารมณ์เข้านำ
จะ ยังแต่ ก็เป็นไปได้จะอะไรก็ตามเราก็คิดว่า ประเด็นของผมคือก็เป็นก็อย่างที่ว่าเราอย่างเราเนี่ยผมคุณจิระเนี่ยเราก็เคยอยู่ในช่วงเวลาเนี้ยตอนเราอยู่มหาวิทยาลัยใช่ไหมล่ะเราก็ย้อนกลับไปดูสิ
อืม ใช่ใช่ ใช่
เราจะพูดอะไรอารมณ์มันมาก่อนน่ะ
ใช่
ประเด็นคือเราทุกคนก็ต้องเข้าใจไง
อืม
เพียงแต่ว่าตอนเนี้ยไม่ว่าคุณจะอายุมากอายุน้อยตอนเนี้ยคุณเอาอารมณ์ซัดใส่กันอย่างเดียวอะเข้าใจไหมคำพูดของคุณมันเป็นการแดกดันอย่างเดียว
อืม
แต่ถ้าเป็นเราคือเราไม่เห็นชอบด้วยมัน ถ้าเราถือว่าเรามีวุฒิภาวะมากกว่าเราน่าจะมี ความแหลมคมกว่าในการเลือกใช้คำบางคำ
อืม ครับ
ที่ไม่ใช่ว่าจะต้องไปเสียดสีแต่ทุกคนเข้าใจว่าคุณกำลังจะสอน หรือให้ข้อคิดบางอย่าง กับคนอีกกลุ่มหนึ่งที่คุณเห็นต่างเข้าใจไหมฮะผมคิดว่าอันเนี้ยคือสิ่งที่แต่เชื่อว่ามันก็เป็นเรื่องยากนะ
อืม ครับ
ผมคิดว่ามหาตมะคานธี และก็ เนลสันแมนเดลาที่ตั้งใจจะเปลี่ยนประเทศ
ครับ
ด้วยอุดมการณ์เนี่ยเขาคงไม่ได้ใช้คำหยาบทุกๆสองคำหรือคำรุนแรงแต่ในขณะเดียวกันผมคิดว่าปรากฏการณ์ประเทศไทยอันนี้ไม่ได้ไปก้าวล่วงถึงอุดมการณ์ของ พรรคใดพรรคหนึ่งนะแต่ผมคิดว่าอยากให้ไปดู
ครับ
จุดเริ่มต้น ของเอดอล์ฟ ฮิตเลอร์
ครับ
ที่จากคนที่ไร้บ้าน
อืม
มีความโกรธแค้นกับสังคมด้วยอะไรก็ตามมีอคติกับสังคมแล้วก็ใช้ตรงนั้นน่ะมาผลักดันตัวเอง จนขึ้นเป็น ประธานาธิบดี คือยึดอำนาจทั้งสองสภาไปเลย
คือ
ของเยอรมนีแล้วก็ก่อให้เกิดสงครามโลกครั้งที่สองอ่ะเข้าใจไหมฮะผมว่าตรงเนี้ยเป็นบทเรียนสำคัญที่
เยอรมัน
มันมีกลิ่น ทะแม่งทะแม่งมาหาที่ผม พอมีความรู้สึกว่า เอ้ยเราไม่อยากให้บ้านเมืองเราเป็นแบบนี้เข้าใจไหม
อืม
การพลิกขั้วแบบพลิกอำนาจแบบเบ็ดเสร็จ โดยเรา มีอุดมการณ์ที่อคติเนี่ยผมคิดว่าคงไม่ใช่เป็นคำตอบ ที่ยั่งยืนนะในสมัยนี้
อืม
นี่ผมขออนุญาตไล่บางประเด็นไปก่อนได้ไหมที่ผมคิดว่า
ครับ ครับ
มีข้อคิดอันหนึ่งผมคิดว่าในสามก๊กของเราในนิทานสามก๊กของเราเนี่ยผมคิดว่า ตอนนี้เมื่อวานเนี้ยฟังข้อสรุปจาก ส่วนงานความมั่นคงเราฟังเนชั่นนะแล้วมันก็จะเหมือนประเด็นที่ผมเคยพูดไปกาก่อนนี้แล้วถ้าคุณจิระไปดูซึ่งเราก็ภูมิใจในฐานะตาสีตาสาคนหนึ่งที่มานั่งคุยกันเรื่องพวกนี้ว่า สิ่งที่ตอนนี้ความมั่นคงมองก็คือต่อจากนี้ไปเนี่ยส่วนความมั่นคงเลยนะ มันเป็นเกมของกลุ่มก๊กที่2และก๊กที่1ที่ต้องทิ่มแทงกันเพื่อกำจัดซึ่งกันและกัน
อืม
คนใดคนหนึ่งคือคล้ายๆเป็นเสือสองตัวละที่อยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้แน่นอนถึงแม้ภาพวันนี้จะเป็นยังไงก็อีกเรื่องนะแต่สุดท้ายมันจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นเกมใหม่
อืม ครับ
ที่จะเกิดขึ้นซึ่งผมพูดตรงนี้ไปตั้งแต่วีคแรกๆแล้วว่าผมยังใช้คำว่าต้องกำจัดแน่นอนเพราะว่ามันเป็นเสือสองตัวที่มีโอกาส
อืม อืม
เท่าๆกันเพียงแต่เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยมันต่างกันเพราะก๊กที่สองมีความเป็นระบบมีทุนมีรากฐานที่เป็นสถาบันมากกว่าก๊กที่หนึ่งเนี่ยเขาค่อนข้างใช้ไป
ครับ
ในเรื่องของเครื่องมือสมัยใหม่ และใช้อารมณ์ความรู้สึกในการที่จะ มาค้าน มาสู้กันนะแต่ว่า
อืม
ตัวที่ผมคิดว่าไม่มีทุกคนมองเป็นม้านอกสายตาไปแล้วเนี่ยคือก๊กที่สามทั้งหมด เพราะว่าอันเนี้ยยังมีความโบราณอย่างนี้ประเด็นของผมก็คือ
อืม
ผมยังค่อนข้างเชื่อนะว่าถ้าก๊กที่สามจะไม่สูญพันธุ์เลยเนี่ยเอาเป็นว่าทั้งก๊กเลยนะ
อืม
เขาต้องผนึกกันให้ได้เป็นหนึ่ง
อืม
เพราะว่าถ้าเขาผนึกกันได้เป็นหนึ่งเนี่ย คือผมมองอย่างนี้ว่าอาจจะเหมือนในยุคสมัยที่คนจีนอพยพมาประเทศไทยเนี่ยจีนเนี่ยมันก็มีหลายก๊กนะแล้วพอเขามาตั้ง
อ่ะ
ลงหลักปักฐานอยู่ที่เยาวราชเนี่ยวิธีการที่เขาจะปกครองกันใน กลุ่มคนจีนที่มาจากหลายก๊กเนี่ย เขาก็จะต้องมีการหมุนเวียนกัน เป็นคล้ายๆคล้ายๆอาเซียนเราอย่างเงี้ย มีเทอมของการเป็นประธานเนี่ยเข้าใจไหมฮะ
ครับ
สมมุตินะถ้าก๊กที่สามวันหนึ่งคิดว่าอยากจะ ช่วงชิงอำนาจในการปกครองเป็นรัฐบาลเนี่ยผมคิดว่ามีความเป็นไปได้สูงที่เขาต้องมีการหมุนเวียนในการเป็นนายกกันนะเข้าใจไหมสมมติ4
อืม
ปีเนี่ย
ครับ
ก็พูดกันก็ต้องออกแบบมาเลยว่าต้องมีนายก4ท่านอะไรเงี้ยเพราะไม่ฉะนั้นเนี่ยก๊กที่3เนี่ยผมว่าสูญพันธุ์แน่มีโอกาสหลายๆพรรคที่จะสูญพันธุ์ถ้า
ครับ อืม
ดูจาก สถานการณ์ที่เป็นอยู่วันนี้และ ความเข้มข้นในวิธีการเขาใช้คำว่าช่วงชิงกำจัด คนที่เห็นต่างเนี่ยเพราะว่าเราไปถึงจุดที่อย่างที่บอกแล้วว่า
ครับ
เราล่วงเกินสิทธิ ของตัวบุคคลไปแล้วมันถึงเริ่มเกิดการฟ้องร้องกันถูกไหมครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยผมว่า ก๊กที่3เนี่ยด้วย mindset ด้วยทรัพยากรมนุษย์ด้วยมุมมองเนี่ยผมว่ายากมากที่จะกลับมาสร้างคะแนนอาจจะยังมีคน ที่มองแบบอนุรักษ์นิยมแบบเดิมนะในการเลือกตั้งครั้งต่อไปแต่ว่ามันก็จะลดลงน่าจะลดลงเรื่อยๆเพราะว่าก๊กที่2ก๊กที่1เนี่ยผมคิดว่าเขามีความเข้าใจในวิธีการใช้การตลาด
อ่าฮะ อืม
มากกว่าคำว่าการตลาดจะเป็นยังไงก็มันก็มีหลากหลายเครื่องมือนะเราจะใช้
ครับ
propaganda แบบโซเชียลมีเดีย
ครับ
แล้วก็ถล่มกันเข้าไปแล้วเมื่อวานเนี่ยได้ยินบทวิเคราะห์ของส่วนความมั่นคงก็เหมือนกับที่ผมเคยพูดอะว่าช่วงก่อนเลือกตั้งเนี่ยอย่างที่ว่าผมไม่เข้าใจว่าทำไมผมเห็นสีส้มเยอะมากเลยนะปรากฏบนโซเชียลฟีดผม
อืม
แต่หลังจากนั้นเนี่ย หายไปเลยนะ ซึ่งตรงนี้มันคล้ายๆกับสิ่งที่ตอนนี้ผมเป็นคำถามมากเลยนะว่า หลังวันที่13ที่เราไม่ได้ตัวนายกเนี่ย ถ้าเป็นในอดีต flashback ของผมกลับไปในยุครัฐบาลของก๊กที่2เนี่ย มันจะเป็นอีกแบบหนึ่งมันจะเริ่มเห็นมวลชนออกทันทีแล้วมันจะ เสมือนกับมีการเตรียมตัวจัดตั้งตัวบุคคลที่จะขึ้นมาปราศัยอะไรทันที
อืม
แต่วันนี้มันไม่เห็นมันเห็นหลายก๊กมันเห็นหลายกลุ่มนะแต่มันกลุ่มเป็นกลุ่มที่มาแล้วไปแบบทันทีอ่ะซึ่งอันนี้ตรงกับ
คือ
คำวิเคราะห์ของส่วนความมั่นคงซึ่งอาจจะหมายความว่า ด้วยความที่เขาเครื่องมือสำคัญของก๊กที่หนึ่งเนี่ยคือเรื่องของการใช้กระแส
ฮะ
เพราะฉะนั้นทันทีที่จะสร้างกระแสกลับมาให้มันมีอำนาจการต่อรองนี้มันไม่ง่าย
ครับ
แต่ถ้ามันเป็นคณะจัดตั้งเพราะวิธีการกดดันระหว่างก๊กที่สองกับก๊กที่หนึ่งในอดีตและปัจจุบันเนี่ย ผมว่ามันคือยุทธศาสตร์ยุทธวิธีเดียวกัน
ครับ
เพียงแต่ว่า ต่างขบวนการและต่างสมัยแค่นั้นเอง
ครับเขาอาจจะบอกว่า ของก๊กที่หนึ่งเนี่ยเป็นแกนนำตามธรรมชาติขณะที่ก๊กที่สองเป็นแกนนำที่มีการจัดตั้ง อยู่ในส่วนงานเขาเลยเพราะฉะนั้นก็เลยการดำเนินการก็เลยอาจจะ
ก็
มีน้ำหนักมี
เพราะฉะนั้น ตรงนี้ถึงลีดมาถึงประเด็นที่ส่วนความมั่นคงถึงวิเคราะห์ว่าผลที่มันอาจจะมีความวุ่นวายเกิดขึ้นที่ศาลรัฐธรรมนูญหรือที่สภาหรือความวุ่นวายในบางจุดต่างๆในกรุงเทพนะหรือในต่างจังหวัดก็ตามเนี่ย แต่มันจะไม่ร้ายแรงเท่า
อืม
ช่วง2 ปีที่แล้วมั้งใช่ไหม
ฮะ ฮะ
ที่มีการเอาสีไปเทหน้าสตช.ไป แบบ
อืม
ทำทุกอย่างอะไรที่เรามีความรู้สึก มันทำกันได้ถึงขนาดนั้นคือปรากฏการณ์แบบนั้นกับหลังวันที่13เนี่ยผมคิดว่าอันเนี้ยน่าสนใจในเชิงการวิเคราะห์เราไม่รู้อะไรเลยนะอย่างที่บอกเราเนี่ยตาสีตาสามากแต่เวลาเรา จับเหตุการณ์เนี่ยเพราะว่าตอนที่บุกไปสตช.ไปเอาสีไปพ่นไปอะไรก็ตามเนี่ย ผมว่า ตรงนั้นน่ะต้องดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นและทำไมหลังวันที่13มันเนี่ย
ครับ
มันน่าจะมีมากกว่านี้ แกนนำในการที่จะขึ้นพูดอะไรพวกนี้ผมก็ยังไม่ค่อยเห็นอะไรที่
อาจจะเป็นเพราะว่าเขายึดหัวหาดทางการเมืองได้แล้ว นะ151เสียงเนี่ยก็ถือว่าเยอะพอไม่จำเป็นต้องไปเคลื่อนไหวในเรื่องของท้องถนนมากเกินไปหรือเปล่า
โอ้ไม่ใช่ เพราะว่าตอนนี้ ที่พูดกันเนี่ยก็ก๊กที่หนึ่งที่แต่จริงๆนะนอกเรื่องนิดนึงผมว่าก๊กที่หนึ่งเนี่ยยังไงเขาก็ชนะนะเพราะว่า
ฮะ
เรามีความรู้สึกว่าเขาลงทุน20เลือกตั้งเสร็จเนี่ยเขาได้120ตอนนี้เขาอยากได้160เข้าใจไหมฮะ
<laughs> อืม
ถ้าเขาไม่ได้160ผมคิดว่าเขากลับมาที่120
กำไรอยู่ดีอืม
ก็ยังไงเขากำไรอยู่ดีอยู่แล้วนะและอีกอันนี้ไม่ได้ว่าเขานะแต่ถ้าสมมุติ conspiracy theory เรามองดูว่า ถ้ามันมีใครอยู่เบื้องหลัง
อืม
เป้าหมายหลักคือต้องการสร้างความแตกแยกให้กับสังคมประเทศไทยซึ่งตอนนี้ผมย้ำอีกทีว่าในโลกนี้เป็นเหมือนกันหมดทุกประเทศ
อืม ครับ
กำลังต้องการสร้างความแตกแยกจะเป็นสหรัฐอเมริกาจะเป็น EU จะเป็นสวิตเซอร์แลนด์จะเป็นประเทศที่เราคิดว่ามันไม่ควรจะเกิดมันก็เกิดขึ้นในความแตกแยกแต่สถานการณ์อาจจะเป็นคนละสถานการณ์
อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าใน conspiracy theory ของเรามันมีคนอยู่เบื้องหลังที่อยากจะสร้างความแตกแยกตรงนี้ประสบความสำเร็จไปแล้วประเทศไทยจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
อืม
เข้าใจไหมฮะโดยเราใช้ประเด็นที่เราไม่เคยคิดเลยว่ามันจะต้องเป็นประเด็น
ครับ
เช่นในเรื่องของสถาบัน คือสมัยก่อนเนี่ย ผมเชื่อว่าคุณจิระผมและ คนอีกหลายๆคนเนี่ยเวลาเราเข้าโรงหนังแล้วเราเห็น รูปพระบรมฉายาลักษณ์เนี่ยเราไม่ได้คิดอะไร
ครับ
ในการยืนเคารพเข้าใจไหม แต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วยังไงเข้าใจไหมฮะการที่คุณจะยืนหรือคุณไม่ยืนมันกลายเป็นอะไรบางอย่างไปแล้ว ตรงนี้ เขาประสบความสำเร็จไปแล้ว
อืม
เข้าใจไหมฮะ ซึ่งเราก็มีความรู้สึกว่าอันเนี้ยคือประเด็นที่ถ้าเราจะมองในฐานะคนไทยก็แล้วแต่จะคิดกันแล้วกันว่าเราจะมองยังไงแต่ผมคิดว่า มองในฐานะคนไทยคนหนึ่งที่ ยังมองประเทศเราก็ควรจะต้องมีความเป็นเอกภาพเนี่ย ประเด็นพวกนี้กลายเป็นประเด็นเงื่อนไขที่ก่อให้เกิดความแตกแยกซึ่งในอดีตเราไม่เคยต้องคิดนะ
อืม อืม
ถูกไหมฮะเราทำไปเรารู้นะว่าเราทำไปเพื่ออะไรแต่มันไม่ได้ต้องคิดไงแต่เดี๋ยวนี้
อืม อืม
ทุกครั้งที่เราจะต้องยืนเคารพ พระบรมฉายาลักษณ์เนี่ยมันกลายเป็นประเด็นที่อยู่ในหัวเราแล้วว่าเรากำลังจะแสดงอะไรเข้าใจไหม
อืม
ผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ถ้ามีกลุ่มนะผมไม่ได้ว่าใครนะแต่ถ้ามันมีใครก็ตามที่อยู่เบื้องหลังตรงใดตรงหนึ่งอะตรงเนี้ยคือ issue
อืม เดี๋ยวคงต้องค้นกันนะครับว่า ใคร จะได้ประโยชน์ จากความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้น ถ้าอยู่เบื้องหลังไอ้ conspiracy theory คราวนี้นะฮะเดี๋ยว แต่เดี๋ยวเราคงต้องพักสักครู่นะฮะจะมาต่อกันเรื่องนี้ในช่วงที่สองนะครับสักครู่นึงครับ
โอเคครับ